มากถ้ามันใหญ่เราก็ยืดอย่างนี้เลย
อุ้ย
เฮ้ยเฮียเฮีย้
โอ
เฮ้ยรถซิ่งก็คือที่สุดแล้ว เฮ้ยขับผ่านพญาสุเรนะบ้านตลอดเลยผ่านซาฟารีสี่คูณสี่อ่ะ
<laughs> เออ
ผมผมไม่ได้ทำแตงโบใหญ่เกียร์ซิ่ง
ต้องต้องต้องกด record ก่อนเดี๋ยว
ต้องปิดไมค์เฮียก่อน
เออกูยังไม่นี่
ทำอะไรอ่ะ
กด record
ไม่ใช่ก็ ก็จะบอกท่านผู้ชมว่า เราจะเปิดรายการ
ใช่
แล้วเฮียนิรันดร์เขาอยู่ตรงนู้น แล้วก็กูก็ถามไม่ใช่ว่าปิดไมค์เฮียหรือยังเพราะเดี๋ยวเสียงเฮียเข้าแล้วเดี๋ยวมันเปิดรายการไม่ได้
เออ มึงก็อัดเลย
มันมันก็ต้องดู
เดี๋ยวนี้มึงเอ็กซ์ไปเรื่อยแล้ว
มันก็ต้องดูอะไรที่มันครอบคลุม
สถานการณ์อะดูหน่อยสิเออไม่เคยแบบเข้ารายการแล้วอะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เออ
ไม่มีเลยนะเราอะ
วันนี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้เลิกแล้ว
ไม่มีแล้ว เลิกแล้ว
ขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่เช้าที่สดใสที่สุดค่ะ ของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม
วันนี้เข้าสู่คอนเทนต์ Hilux Champ ฮะ
รถบานปลาย
รถบานปลาย
Hilux Champ
ต้องบอกว่าเราเดินทางมาหลากหลาย อี พี ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านสำหรับเสียงตอบรับ
ใช่ โอ้โห คนดูเยอะมาก
สำหรับเจ้า Hilux Champ
อืม
ที่เรียกได้ว่ากำลังครองใจ ชาว ออฟโรด
นี่
ชาวแต่งซิ่งชาวใช้งาน
สายซิ่ง อ่า
ล่าสุดคนข้างบ้านผม
อะไร ทำไม
ออกมาใหม่เลยดูรายการเรา
เฮ้ย จริงเหรอ
ขนเมีย ตีข้อข้างหลังเอาโซฟาตั้งเมียนั่งโต้ลม
<laughs> นี่เมียหรือวัววะเนี่ย
โชว์เมียเพิ่งแต่ง
<laughs> แชมป์เนี่ย
ซึ่งสโลแกนครับ
ครับ
ของ Hilux Champ
ครับผม
บอกเลยครับนี่ นี่นี่ Hilux Champ สามารถแต่งได้หลากหลายแนวใช้งานเอามาแต่งเรียกได้ว่าสนุกคุ้มด้วยเหตุผลต่างๆราคาเริ่มต้นของรถก็ไม่แพง
อ่า
สอบถามได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ
ใช่
สามารถแต่งให้ตามใจช่วงสั้นช่วงยาว
อ่า
ดีเซลเบนซินเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้
อ่ะฮะ
มีทางเลือกหลากหลายของแต่งก็เยอะแต่งนิดแต่งหน่อยก็รอแต่งเยอะก็เท่คุณลูกค้าครบแล้วนะครับขอบพระคุณครับ
อืม อืม อ่า
<laughs> เพื่อไม่การเสียเวลา
ใช่ครับ
อีกหนึ่งแนวในการนำเสนอในครั้งนี้
อือฮึออฟโรดของจริง
จ๋า
จ๋าแน่นอน
แล้วขึ้นชื่อใน Facebook
ใช่
เปิด Facebook ดู
มีแต่แชมป์
เสียอย่างเดียว
ทำไม
เฮียอยู่ในถิ่นที่ผมไม่ค่อยชอบ
<laughs> มันถิ่นของกู
ถิ่นพญาสุเรนไปพบกับเฮียนี่อยู่ฝั่งโน้นไป เฮียครับสวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับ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 
ว่าดีเฮียนิรันดร์
ขออนุญาตกด record เฮียแป๊บนึงนะครับ
ได้ครับได้ครับ
อ่านะครับรายการผมอินดี้ครับเฮียอยากจะกดอะไรก็กดอยากจะทำอะไรก็ทำ
รายการ เรียวครับผม <laughs>
เฮียครับผมเดินทางมาหลาย อี พี ละ
ครับ
เจอสายสิ่งเจอ on road บ้างเจอ
อืม
ครับครับ
ทรงทรงเรียกว่าทรงทรงออฟโรด
แค่ทรง
ก็มี
อืม
ครับครับ
คราวนี้มาหาเฮียเลยร้านเฮียชื่อซาฟารี
ครับออฟโรดสี่คูณสี่
นี่คือคันที่เฮียจะนำเสนอผม
ก็มันก็เป็นคันที่จริงๆรถเนี่ยผมผมเห็นมาตั้งแต่ปีที่แล้วไง
ครับ
พอดีเรามีช่องเล็กๆของร้านเราก็เพื่อที่นำเสนอสินค้าหรือว่าบริการเนี่ยให้กับทางลูกค้าของเราแล้วก็เพื่อนๆที่ชอบแต่งรถใน
อืม
ฮะ
แนวลุย เสร็จเรียบร้อยก็เอาตรงนั้นมามาเล่นลูกน้องยังถามว่ารถอะไรวะเฮียแบบนี้เอามาทำเหรอรถอะไรบางคนก็บอกว่าเฮ้ยอย่าไปสนใจมันแล้วรถอะไรก็ไม่รู้
อืม
อืม
อ่ะแต่หน้าตามันก็ดูเท่แต่มันไม่ใช่รถอย่างที่เราแนวเราไงเรามันออฟโรดอยู่แล้ว
อืม อืม
อ๋อ
มันเตี้ยใช่ไหมฮะ นี่บอกว่าเฮ้ยทรงมันได้
อืม
ทรงมันคล้ายๆกับไอ้รถลุยต่างประเทศนะ
แลนด์ครูเซอร์
เจ็ดสิบเลย
อืม
อ่ามันคือแลนด์ครูเซอร์
แล้วไปดูข้างในเฮ้ยมันใช่เลยผมก็
อ่า
นั่น
เลยว่าเดี๋ยวจะเอาตัวนี้มาเล่นนะผมจะเอาตัวนี้มาเล่น
เออ เฮียได้มาตอนที่เฮียสั่งเป็นช่วงสั้นช่วงยาว
เป็นตัว short wheelbase
short wheelbase
ช่วงสั้น
ช่วงสั้น
ใช่ครับแล้ว cab chassis ใช่ครับ
ช่วงสั้น
อืม
C and C cab chassis คือกระสือ
ก็คือคันนี้
คือคันนี้เลยฮะ
มันสีนี้เลยใช่ไหมเฮีย
ก็เป็นสีนี้เลยฮะสีเทาไอ้รุ่นเนี้ยสีเนี้ยต่างประเทศมันตรงกับตัว Land Cruiser ตัวเจ็ดสิบ
แต่คันนี้ผมต้องขออนุญาตชมเฮียเลยจากใจจริง
ครับ
อือหือ
ทรงมันดูบึกบึนมากภาพรวมของคันนี้คือเฮียแต่งจากรถคันไม่ใหญ่
อือหือ
ใช่ครับ
ให้มันดูเป็นคันใหญ่
ให้เป็นรถใหญ่
โอเคสารตั้งต้นครับเฮียทั้งหมดนี้เฮียซื้อมากี่บาทครับไอหัวกระสือเฮียเนี่ย
ราคาตอนนั้นรู้สึกจะ ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท
ดูด้านหน้า
ดูด้านหน้าก่อนเลย
ครับ
ดูด้านหน้าไฟหน้าเฮียเปลี่ยนไหมครับ
โดดเด่นมาก
อันนี้ของเดิมติดรถมาไฟตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าผมก็แปลกใจอ่าแล้วก็ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์เพราะว่าผมลองขับกลางคืนช่วงสัก สองสาม วันแรกผมลองขับกลางคืนดู
ฮะ
ครับ
ฮะฮะ
ไฟมันสว่างมากรู้สึกว่าไฟสมรรถนะมันดีมาก
อ่าฮะ
อืม
ไอ้ครั้นจะไปเปลี่ยนก็บางทีก็ดูเสียดายแล้วก็มองดูแล้วมันก็ดูทันสมัยดีอยู่
อ่าฮะ ไฟเดิม
อืม
กระจังโลโก้ที่แต่งใช่ไหมครับ
กระจังกระจังเดิมกระจังเดิมเพียงแต่ว่าผมก็ไปหาไอ้โลโก้ซึ่งมันจะใหญ่กว่าเดิมนิดหน่อย
T O Y Toy ของเล่นเฮียหรือเปล่า
ใช่
ก็ก็เป็นตรงๆก็ของเล่นของหลายๆคนเพราะว่า
ถูกถูก
อ่า
รถรุ่นนี้จริงๆแล้วที่โตโยต้าเขาออกแบบมาเนี่ยผมเห็นแล้วเอามาทำเป็นรถแคมป์เป็นรถ food truck เป็นรถที่บรรทุกอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานาก็เยอะมากนะครับ
อ่า ครับ ครับ
อ่า
อันนี้ก็อ่าเป็นอีกแบบหนึ่งสำหรับรถออฟโรดกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้มันจะเป็นกลุ่มลักษณะเป็นรถของเล่น
อ๋อ
เรียกว่า car toy อ่า
ถูกต้อง ถูกต้อง
อ๋อ
จะเป็นลักษณะ
ถูกต้อง
เลยทอย
อย่างนั้น
น่ารัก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 
จริงๆด้วยเออ
ใช่ครับ
น่ารักน่ารัก
เข้าใจคิดเข้าใจคิด
ครับครับ
กระเถิบลงมาจากโลโก้ครับ
อ่าตัวนี้มันเป็นไฟสปอตไลท์เป็น แอล อี ดี light bar
ราคาเท่าไหร่ครับเฮีย
ถ้าเป็นยี่ห้อนี้ก็น่าจะประมาณเกือบเกือบสองหมื่นนะครับเกือบเกือบตีว่ากลมๆสองหมื่นบาท
โอ้โห
ถ้าเป็นข้างบนก็เป็นแบรนด์เหมือนกันนะฮะอันนั้นดวงละประมาณ หนึ่งหมื่น บาทอ่ะหนึ่งหมื่น บาท
น้องๆนะครับ
เออ
ที่ผมเคยพูดไปในรายการ Street Doc ก็ตลอดเลยก็คือ
ใช่
เฮ้ยรถซิ่งก็คือที่สุดแล้ว เฮ้ยขับผ่านพญาสเลนะบ้านตลอดเลยผ่าน
<laughs>
Safari สี่คูณสี่อ่ะ
เออ
โอ้ยผมไม่ทำแต่โบใหญ่เกียร์ซิ่ง โบมึงกับเครื่องมึงอ่ะกูยังไม่เท่ากับไฟสามดวง
เจอไฟ <laughs>
นี่นี่นี่ก่อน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 
อะไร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  นี่คืออะไรอ่ะ
วิน
วินช์
ตัวนี้คือวินไฟฟ้านะครับตัวนี้มันเป็นของ
วิ่งไฟฟ้า
X-Blue ซึ่งเป็นสินค้าที่เพิ่งนำเข้ามาในเมืองไทย สองหมื่น บาทนะฮะตัวนี้
เฮ้ย
เฮ้ยโอเค
โอเค
โอเคฮะสอง
เออ
คุยกันได้
หมื่นบาท
แต่ว่าถ้าเป็นแบรนด์ปกติที่เขาใช้กัน
ครับ ครับ
อย่างแพร่หลายอ่ะ
ครับ
แพงไหม
ไม่ใช่ราคานี้นะ
ประมาณห้าถึงหกหมื่น
วิ
บาท
นี่
โอ้
ห้าถึงหกหมื่นบาท
ห้าหกหมื่นนี่คือต้องดูขนาดรถดูขนาดตันดูขนาดดึงดูขนาดปอน
ใช่ครับ แรงแรงดึงแรงดึงของมัน
มีหลายขนาดด้วย
เออมี
มีหลายขนาด
อืมเออสวย
ไฟนี่ครับไฟนี่ครับ
นี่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 ไฟ
ดวงนี้ไม่แพงนะอันนี้เป็นของจีนเหมือนกันคู่หนึ่งประมาณ
ครับ
สี่พัน กว่าบาท
อ่า
คู่แล้วประมาณสี่พัน
สี่พัน กว่าบาทใช่ครับ
โอ
หูลาก้ครับเฮียมันโดดเด่นเหลือเกินสีแดง
หูลากนี่จริงๆชุดนี้มาพร้อมกับกันชนหน้าทั้งอัน
เอา
กันชนหน้าทั้งอันตัวนี้
เอาละ
ใช่ใช่ครับ
นี่แหละที่อยากรู้
กันชนหน้าครับ
นี่
กันชนหน้าตัวนี้ณเวลานี้ประมาณ สามหมื่นสองพัน แล้วก็มีขอลากให้ไอตัวแบรนด์เนี่ยเขาไม่ทำรถขับเคลื่อนสองล้อเขาจะทำเน้นตลาดกลุ่มออฟโรดแล้วก็เป็นเป็นสินค้าที่ส่งออกซะส่วนใหญ่แบรนด์
เดี๋ยวก่อน
ครับ
นี้นะฮะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงทำสเปคเนี่ยเป็นของรถออฟโรดเลยทีนี้พอรถรุ่นนี้ออกมาเนี่ยผมก็ให้เข้ามาช่วยดูแล้วก็ดีไซน์ช่วยกันแล้วก็ทำสำหรับรถรุ่นนี้ก็เลยกลายมาเป็นกันชนตัวนี้
สามหมื่น
สามหมื่นสองพัน
สองพันบาท
แต่ถ้าเกิดสำหรับผมนะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดจะแต่งแนวนี้ผมว่าไม่แพงนะเพราะมันเท่มากแล้วมันตรงรุ่นเลยนะ
ครับ ไหนก็ต่อแล้ว
อ่า
อ่า
ต่อ
ได้ได้ได้
ได้ต่อได้ครับ
ต่อข้างล่างมันจะมีตัวกันแข้งกันแข้งมัน
มีข้างล่างอะไรอีกอ่ะเฮีย เห็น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 
อ๋อ
จะยาวเข้าไปถึงตรงนู้นข้างใน
สีแดงเนี่ยเหรอ
สีแดง
ใช่ครับตัวนี้
อันนี้มากับกันชน
อันนี้มันแยกมาแยกมา
แยกต่างหาก
ยี่ห้อเดียวกัน
ใช่ครับเป็นยี่ห้อเดียวกันใช่ครับ
ทำไมเขาไม่รวมมา
บางคนเขาก็ไม่ชอบกันแคร้งชอบเปลือยครับ
กี่บาทครับ
ตัวนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
ทั้งชุด เฮ้ย
ใช่ครับ
การแข่งเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ใช่ครับ
ครับ
บางคนจะมองข้ามบางคนจะมองข้ามล้อแม็กกับยางครับ
อันนี้แนะนำเลย มันเด่นเหลือเกิน
ล้อแม็กเนี่ยเราใช้ของ Cosmic เราเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่
ครับ
ครับ
ตัวนี้มันก็เป็นตรงรุ่นของรถแชมป์ Hilux Champ นะครับเพราะว่าเป็นห้ารู
ห้ารู ร้อยสิบสี่ใช่ไหมครับ
ตัวเดียวกับตัว Revo สี่คูณสองผมว่าสไตล์นี้ผมเล็งตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าดูแล้วมันทรงเหมือนกับของสไตล์อเมริกันสไตล์อ่ะ
อ่า
อ่าฮะ
สไตล์ที่เป็น beadlock
ลักษณะคล้ายๆ ใช่ครับและลักษณะคล้ายๆอย่างนั้น
อืม
อันเนี้ย ไม่รู้จักเฮียมาก่อน
อืม
ครับครับ
เพิ่งเคยมาครั้งแรก
อันนี้ครั้งแรกเหมือนกัน
ครับครับ
พอเห็นผมชอบเฮียเลยผมรู้ว่าเฮียนี่ของจริงเลย
อืม
อ๋อขอบคุณครับ
ตะกั่วถ่วงล้อเฮียเอา ฟอยล์ปิดอีกที
ใช
ผม่ก็บอกหลายครั้งเรื่องนี้กับทางลูกน้องทุกคนว่าอย่าลืมเพราะว่าหนึ่งต่อให้คุณไม่เป็นรถลุยเนี่ยเวลาคุณวิ่งเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของน้ำหรือว่าขี้โคลนเนี่ยเข้าไปทำเกาะตรงตรงตะกั่วถ้ากั่วหลุดขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็จะมีปัญหาได้
อืม โอ้
แล้วผมบอกท่านผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้นะรถบ้านทุกท่านทำได้นะครับแล้วตะกั่วเนี่ยมันจะอยู่กับคุณเลยฮะ
อืมไม่หลุด
ครับ
ยาวๆเลยครับไม่มีหลุดล้อยางเท่าไหร่ครับเฮีย
แน่
เอ่อไม่แพงฮะตัวนี้ล้อนี่ประมาณ สองหมื่น นะฮะ
ครับ
สี่วงสองหมื่น
สี่วงใช่ครับประมาณ
อืม
เฮ้ยราคาเร้าใจ
สองหมื่น
เอ้ยได้อยู่
ใช่ครับ ยางก็พอๆกันไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับสี่เส้นอันนี้โอ
เฮ้อ
ดู
เคคาใช้
โช้คอัพครับผมเห็นเฮียใน
สวยสวย
Facebook ร้านเฮียโปรโมทเลยแบรนด์นี้
อ๋อครับ เอ่อจริงๆเราก็ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้ทำโช้คอัพเองเราไม่ใช่โรงงานผลิตแต่เราอ่ะสั่งผลิตโช้คอัพ
ครับ อืม
เป็นเรียกว่าโช้ค custom ดีกว่า
มันคือแบรนด์ยี่ห้อชื่อของมันคือ
คาร์แมนก็คือ car นี่มาจากรถยนต์นี่แหละเพียงแต่ว่าเราก็เล่นคำหน่อยก็ใช้อ่า
อ่าฮะ
K แทน C
อ่า
อ่า
อ่าเหมือนเหมือนของอ่าทางค่ายเยอรมันก็จะมีอ่าลักษณะอย่างนี้
อ่าอ่าอ่า
คนก็คิดว่าโช้คเยอรมันจริงไม่ใช่โช้คเมืองไทยเรานี่เอง
อ่าเป็น parody ไป
อ่า
ใช่ครับ
เป็น
อ่า
คล้ายๆอย่างนั้น
parody ไป
ครับครับ
ที่ว่าแพงเท่าไหร่ครับโช้ค
โช้คนี้ไม่แพงมากครับชุกนิ่งอยู่ประมาณไม่เกิน สองหมื่น บาทฮะหมื่น
โอ้
โอ้
ปลายๆหมื่นปลาย
ยเฮียโหเฮียพูดเมื่อกี้ผมก็นึกในใจห้าหมื่นหกหมื่น
ผมก็คิดว่าประมาณแสนหนึ่ง
ๆไม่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 ฮะเราสามารถ
ซึ่งโช้คตัวนี้ก็จะมีหลายไซส์ถูกไหมครับสำหรับรถยกเท่านี้รถยกเท่านี้รถยกเท่านี้
มีหลายไซส์ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อ่าตัวเตี้ยตัวสูงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ชุดมาพร้อมสปริงไหมครับหรือสปริงแยกอีก
สปริงจะเป็นของ Iron Man เราใช้ของไอรอนแมนจะไม่มี
อ่าแยกออกไปอีก
ครับสปริงก็ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย
ยกสูงแบบนี้ปีกนกต้องเปลี่ยนไหมครับปีกนกหน้า
ปีกนกจำเป็นเพราะ
อ่
ต้องเปลี่ยน
ว่า เพราะว่า
ไอ้นี่แต่งรถไม่เปลี่ยนครับ
ตอนนั้นไม่รู้
<laughs> เออไม่เป็นไรคือคืออย่างนี้เรื่องของการยกสูงช่วงล่างถ้าดีเนี่ยเขาก็จะยกสูงช่วงล่างเนี่ยไม่เกินสองนิ้วเราไม่น่าเชื่อนะถ้าเกินสองนิ้วไปมันเริ่มออกอาการอ่ะ
เออ
มีปีกนกปีกนกที่คู่เท่าไหร่ครับพี่อะ
ปีกนก แปดพันห้าร้อย
แปดพันห้า
ราคาเดียวกับที่
มาตรฐาน
ครับ
มาตรฐานเดียวกัน
นะครับปกติ
อ่า
มาตรฐานเดียวกัน
ใช่ครับ
snorkel
ตัวนี้มันเป็นท่อ snorkel ซึ่งทาง Safari เราเองเราก็ทำแบบขึ้นมานะครับเลียนแบบมาจากทาง Land Cruiser เจ็ดสิบ นะครับแล้วก็หัวอะไรก็ใช้แบบเดียวกัน
นี่หัวนี้
แต่นี้เนื่องจากว่ามันไม่ใช่ โฟร์ wheel มันเลยไม่มีระบบเป็นลักษณะ snorkel หลอก
คำถามครับคุณครูนิรันดร์ครับ
ครับ
ใส่ snorkel แบบนี้
ใช่ครับ
อ่าแบบนี้โอเคมันเข้าได้ทุกทิศทาง
ครับ
อ่า
ใช่ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้
ครับ
ผมเห็นล่าสุดเดี๋ยวนี้ฮิตกันจังเลยกลับหัวอยู่ข้างหลังครับ
ครับ ครับ
เออ
คือไอ้เรื่องของการกลับหัวเนี่ยมันมาจากการที่ว่าสมัยก่อนเนี่ยที่เราผมก็ทำอยู่ก็มีแต่ของแท้ พอเป็นของแท้เนี่ยเขาเขาเขาเคลมให้เลยว่าเราไปศึกษาดูไม่ว่าจะเป็น Safari Snorkel หรือว่าเดี๋ยวนี้จะมี ที เจ เอ็ม มีอะไรเงี้ยลองไปศึกษาดูว่าคุณทำอย่างเงี้ยไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับ
ผมวิ่งเนี่ยผมเคย test สมัยก่อนผมก็ใช้ใช้รถอ่าออฟโรดแล้วก็ท่ออยู่อย่างนี้เพราะเพราะเพราะเขาให้ติดตั้งอย่างนี้หัน
อืม
นั่นนะรับลมเนี่ย
หน้าออก
ใช่
เต็มๆ
รับลมเลยทีนี้คนก็ไปคิดว่าเอ้ยมันโดนน้ำโดนฝนแล้วจะเป็นยังไง
ลมมันต้องเข้า
ฝนเข้ามา
ผมก็เลยลองดูก็ไม่เป็นไรเพราะมันมีเดนน้ำออกได้ข้างในมันจะมี
มันจะมีมันจะมีรูเดนทิ้ง
นั่นคือของแท้
อ่า
อืม
แต่ปัจจุบันมันมีปัญหาคือมันมีของที่ก๊อปปี้เลียนแบบมา
อืม
มันได้แต่รูปทรง get นะฮะ
ชิ้นนี้เท่าไหร่ครับ
ชิ้นนี้ หกพันแปดร้อยฮะ
หกพันแปดร้อยบาท
แปดโอ้
ครับไม่ได้แพงมากครับ
ขยับขึ้นมา
นี่ไฟอีกแล้ว
อันนี้เป็นไฟก็แบรนด์เดียวกับตัวหน้าใช่ราคาจะสูงอยู่ตัวนี้คู่ประมาณประมาณหมื่นหนึ่งครับคู่ละ
เหมือนข้างหน้า ตัว
คู่ละหมื่น
ข้างละห้าพัน
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวรู้ป่ะผมเป็นไฟที่ผมอยากได้ใส่รถผมมากเลย
แต่
ซื้อดิ
แต่ประเด็นคือไม่มีโอกาสได้เปิดไงเพราะ
ได้เลย
มันมันเหมาะเออ
อ๋อ
เพราะผม
ใช่ใช่
เออว่ะ
มันสไตล์ในเมืองไง
ใช่ครับแต่นี่คือต้องบอกก่อนว่าเฉพาะไอตัวไฟนะไอตัว
เออ
bracket ตัวนี้ต่างหากอยู่ใช่ขาก็
ขาไม่เกี่ยว มันต้องเจาะฝา
อ๋อ
ขาก็พันกว่าไอตัวนี้มันยึดยึดกับน็อตฝาโปร่งได้เลย
กระโปรงไหมครับ
เปิดได้ตัวนี้ไม่เป็นไรเพราะว่ามีโช้คอยู่
เช่มึงสูงอ่ะ เออเอาไม่โชค
ไม่ไม่ไม่ต้องมี
เฮ้ย
ไม่โชคเฮ้ย
โช้คมีโช้ค
เฮ้ย
มีโช้ค
ดีว่ะแล้วกูไม่มี อ๋อนี่ไงมันมันมันมาเป็นตัวสอดอะแดปเตอร์เข้า
อ่ายึดยึดยึดแบบนั้นเลย
โอ
เข้า
้
เข้าฝากระโปรงเลยอ่า
แล้วก็เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Revo สองจุดสี่
อ่ะเปิดเครื่องแล้วเราดูเครื่องเลย
โมเพิ่มไหมครับ
อันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ
แต่มี
<laughs> ไม่ทำเลยเพราะว่าท่อตรงนี้มันเป็นเรื่องของการยกสูงเพราะว่าเมื่อกี้เราคุยยกสูงยังไม่จบนะฮะ
ท่อดูดอากาศ
อ่า
รถคันนี้มันยกหกนิ้ว แต่มันยกหกนิ้วแบบ body lift
ก็เมื่อกี้เฮียบอกว่าสามนิ้วสองนิ้วดีที่สุด เฮียล่อหกนิ้วเลย
<laughs>
ในความหมายของผมคือสองนิ้วสำหรับช่วงล่าง
ถูก รถบ้านอ่า
อ่า
ไม่ไม่สำหรับช่วงล่างตอนนี้มันยกเนี่ยมันยก
อ่า
body ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงล่างยังอยู่ที่สองนิ้ว
อ๋อ
อ๋
ช่วงล่างสอง
มันเป็นการยกแบบสองระบบ
อ
แล้วเฮียก็ยก
ใช่ครับ
body ขึ้นไปอีก
ยก body ใช่ครับ
โอเค
ไอซีสวิตช์นั่นคืออะไรครับ
อันนี้มันเป็นสวิตช์เขาเรียกสวิตช์ safety สำหรับไอตัว winch ไฟฟ้า
อ๋อ
ตามหลักธรรมดาอย่างสมัยก่อนอ่ะสวิตช์พวกนี้ไม่มีเนี่ยไฟมันจะมาแช่ตลอดเวลา
อืม
อ่าไฟเลี้ยงตลอด
ครับ
อ่าเราเสียบปลั๊กปุ๊บเรากด on ปุ๊บมันก็ทำงานใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่มีไฟอยู่
อืม
ตัด
มันตัดที่ตรงนี้มันเหมือน safety cut คล้ายๆอย่างนั้น
ถามเฮียตรงครับเครื่องยนต์
เท่เท่
ครับ
standard ของ Hilux Champ
ครับ
กับไซส์ยางขนาดนี้
สามสามมีคนสง
อืดไหม
มีคนสงสัยเยอะ ผมทำรถ Toyota Hilux เนี่ยตัวเตี้ยขับสองเนี่ย ตั้งแต่สมัยวีโก้แล้วใส่ยางสามสิบสามเนี่ย ทุกวันนี้ลูกค้าเนี่ยใช้ไป สี่ห้า ปีก็พยายามโทรเช็คบางบางทีก็สนิทกันแล้วเริ่มสนิทกันบางบางคนนะฮะ
ครับ
ยังไม่มา maintenance อะไรเลยเขาบอกทุกวันนี้ยังวิ่งดีอยู่ไม่มีเสียงไม่มีอะไร
อืม
นะครับเราก็เลยกลายเป็นว่าอ่าเรื่องของไซส์ยางขนาดนี้กับการทำรถลักษณะอย่างเงี้ยผลที่ส่งต่อมันน่ะตามหลักทฤษฎีย่อมมีแน่
อืม
อืม
ตามหลักทฤษฎีย่อมมีอยู่แล้วครับแต่ว่ากำลังเครื่องอ่ะตั้งแต่ตัว
มีอยู่แล้ว
วีโก้เป็นต้นมา สองจุดห้า เครื่อง สามพัน จนมาถึง Revo เครื่อง สองจุดสี่ ที่เป็นตัวเตี้ย
อืม
อืม
ขับสบายมากแรง
ก็
อืม
บิดมันเยอะ
ก็ถึงบอกท่านผู้ชมว่าคนที่ยังไม่เคยใช้กระบะโตโยต้า
อืม
ครับ
ท่านลองใช้ อย่างผมนะครับเฮียไม่เคยใช้แบรนด์โตโยต้าที่เป็นรถกระบะเลยบ้านผมไม่มีกระบะ
ใช่ครับ อืมครับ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  ครับครับ
ผมใช้มาห้าปี
ครับ
ไม่เคยซ่อมเลย
วิ่งอย่างเดียว
จอดตลอดป่ะ
วิ่ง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 ตลอดฮะเฮีย
โอ้วิ่ง
วิ่งตลอดไม่เคยซ่อม maintenance ถ่ายน้ำมันอะไรปกติของเหลวปกติ
โอเค อืมอืมอืม ครับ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 
เออ
พละกำลังมัน
ครับ
the best
Toyota Way ผมก็ต้องบอกว่ารถทุกยี่ห้อมีข้อดีและข้อเสีย
อืม
เราจะไปพูดอย่างนั้นไม่ได้แต่ผมชอบคือเราอ่ะชอบจริตเราอ่ะชอบไอ้ไอ้แบรนด์นึงเนี้ยพูดง่ายๆ
อืม
ผมชอบอย่างเดียวคือมันผมชอบซื้อรถที่ไว้ใจได้ครับเฮีย
อ่าอย่างนั้นดีกว่าใช่ครับยิ่งยิ่งเราสายลุยไง
ผมชอบ ใช่
ใช่
เราเข้าไปในป่าก็ประสบการณ์เราไปปุ๊บเนี่ยบางทีอย่างคันก่อนผมใช้ตัววีโก้อ่าตัว โฟร์ wheel ตัว สามพัน ไปเสียอ่าในป่าเนี่ยลูกหม่งลูกหมากเนี่ยผมไปขอซื้อของแมวเลยนะ
แมวมี
แมวมีเลยรถรุ่นเดียว
แมวมี
รถรุ่นเดียวกับเราแล้วเขาบอกว่าเขาจะออกยังไงผมบอกว่าแล้วแต่คุณคุณขายให้ผมเถอะแล้วคุณก็บวกชาร์จมาแล้วกันผมออกจากป่าได้เพราะว่า
มัน
อืม
ลูกหมากของแมวอ่ะ
เผลอๆแมวซ่อมเป็นด้วย
คือนั่นเลย
จะบอกให้
ลูกหมากแมวว่ะ
เขาก็ขายใช่ครับ
ขยับไปดูของแต่งกันต่อ
ครับครับครับ
มากระจกข้างไหม
กระจกข้าง
เมื่อกี้ นี่
อันนี้ก็จะเป็นของแต่งอีกหนึ่งชิ้นที่โก้อยากจะได้
ครับ
มันเท่จริงๆ
มันคือแบรนด์
Clear View
เคลียร์วิว
Clear View ของประเทศอะไรครับ
ครับ Clear View นี่มาจากออสเตรเลียเขาก็เป็นเจ้าอ่าเรียกว่า
ออสเตรเลีย
original เลยเป็นต้นตำรับของกระจกแบบนี้นะครับแล้วก็มีชื่อเสียงมากแต่ปัจจุบันนี้ก็มีเลียนแบบเยอะแล้วนะครับตัว
อื
อืม
นี้มีเลียนแบบเยอะแล้วแต่ว่าหนึ่งก็คือเวลาคุณใช้งานที่ผมเจอมันจะสั่น
ม อ๋อ
มันจะอยู่อย่างนี้
อ่าไม่นิ่ง
แต่โคตรรำคาญเลย
ไม่ต้องขับแค่จอดติดเครื่องเครื่องดีเซลเนี่ยก็อยู่อย่างนี้ละ
อืม
เอ้ยรับได้โอเครับได้เวลาขับไม่ต้องมอง
รำคาญ
อ่าฮะ
ไปกันใหญ่เลย นะอีกอันหนึ่งคือเวลาฝนตกเวลาเนี้ยมันฝ้ามันจะขึ้นเยอะมากผมไม่รู้เป็นอะไรนะครับ
<laughs> อ่าฮะ อืม
แต่ราคาก็ครึ่งๆเลยแหละแต่จริงๆมันจะมีแล้วแต่เฉพาะพื้นที่ผมก็ต้องพูดตรงๆนะความจริงเนี่ยมันจะมีทั้งข้อดีข้อเสีย
อ่ะ
ครับ
อือ
อย่างป่าบ้านเราเนี่ยมันเป็นป่าที่ลักษณะแบบคล้ายๆทึบๆอ่ะเถาวัลย์เยอะๆ
อ่า อ่า
อ่าฮะ
ป่าป่าไผ่อะไรแบบเนี้ยพวกนี้อาจจะใหญ่ไปนิดนึงแต่ว่าอันนี้เหมาะกับรถเวลาเราวิ่งบนทางไฮเวย์หรืออะไรแล้วเราบรรทุกน้ำหนักหรือว่าบรรทุกของที่มันมีสัมภาระที่มันจะยื่นเช่นรถบ้านรถ
ไม่ไม่เหมาะ อ่า
camper มันจะ
อ่
อ่า
ยื่น
หรือมี
า
อันนี้อันนี้ไม่พอละใช่ครับ
สาลี่หรือมีสาลี่ต่อ
แล้วก็เราสามารถถ้ามันใหญ่เราก็ยืดอย่างนี้เลย
อุ้ย
เฮ้ยเฮียเฮีย
โอ้
มันก็
ไม่แต่มันติดมือ
กว้างได้ขนาดนี้
เฮียนี่ไรมันติดมือออกมาผมไม่เกี่ยวนะ
อ๋อถ้า
ก็เพิ่มด่ะ
ถ้าถ้าแบรนด์นี้ไม่ต้องกลัว
โอ้โห
ถ้าแบรนด์นี้ไม่ต้องกลัว ดันอีกเลยดันอีกดันสุดๆเลย
นั่นอีก
ไม่เป็นไร
อ๋อ เท่าไหร่ครับเฮีย
กระจกตัวนี้ประมาณ สามหมื่น บาทครับ
ราคานี้เลย
ราคานี้ครับ
ไม่เคยเสื่อมคลาย
ครับราคานี้
มาตรฐาน
ราคาแล้วตรงรุ่นด้วยนะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
ตรงรุ่นขาตรงรุ่น
ราคาจริงๆมันเริ่มตั้งแต่ สองหมื่น ต้นๆ
ใช่
อืม
ไอ้พวกนี้แล้วแต่รุ่นครับแล้วแต่รุ่นมาครับ
บันไดข้างครับ
บันไดข้างก็แบรนด์กันชนหน้าแบรนด์เดียวกันเป็นแบรนด์อามาโดครับ
อ่า
อามาโด
อันนี้ก็แยกจากกันโซน่าซื้อแยกอีก
แยกแยกต่างหากแยกต่างหากเพราะบางคนก็อาจจะชอบอ่าแบรนด์นู้นแบรนด์นี้ก็แยกกันไปได้ครับมีไฟส่องตอนกลางคืนอยู่ด้วย
โอ้
สองพื้น
สองพื้นใช่ครับสองพื้นตรงนี้แล้วแต่ความชอบ
กี่บาทครับ
อันนี้อ่าอยู่ เก้าพันแปดร้อย ฮะ
เก้าพันแปดร้อย บาทหนึ่งคู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
สวย
พามาด้านหลังเอาชิ้นใหญ่สุดก่อนครับก่อนจะไปซอยย่อย มาเป็นกระสือ
อ่าใช่อันนี้คือ
อยู่ๆเป็นกระบะ
คือกระบะตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นทางทางเราเรารับวัฒนธรรมมาจากทางออสเตรเลียเขาเรียกว่า flat bed มันก็มาจากรถในฟาร์มในไร่ในสวนเพราะว่ามันไม่มีกระบะ
ครับ
ไม่มีขอบ
ไม่มีขอบตรงนี้ไม่มีไม่มีฝาเปิดปิดแล้วก็ช่วยกันนะยกขึ้นเลยแล้วก็ผูกอย่างนี้เลย
อืม โล่งๆเลย อ๋
เกี่ยวนี่เชือกโยน
ใช่ครับผูกเลย
อ
ข้าม
อ่าฮะ
ใช่ครับ
เกี่ยวโยนข้ามแต่ถ้ามีขอบเหมือน Hilux Champ ของเราที่เป็นกระบะเปิดสามทาง
อ่า
ใช่ครับ
อันเนี้ย
ใช่ครับ
ก็สบายหน่อย
ก็สบายทุกท่านเวลาใครจะใช้งานก็เปิดมุมไหน
อืม เปิดด้านข้างได้
ไม่ต้องขึ้นจากท้ายอย่างเดียว
ไม่ต้อง
ขึ้นของข้างก็ได้ลูกกระบะนี้เท่าไหร่ครับเฮีย
เออ ใช่
ตัวนี้เริ่มต้นที่ สามหมื่นแปดพัน
ไม่แพง
ไม่แพง
มีเฉพาะอันนี้อันนี้ไม่มี
อันนี้ก็จะโล่งอีก
<laughs> คือมันเป็นเริ่มต้นฮะเพราะว่า
อ๋อ อ๋อเริ่ม
อ๋อเป็น
บางคน
ต้น
flatbed คือมีแค่นี้เลย
มีแค่นี้แต่ว่ามีบางโคนเนี่ยมีบางโคนแล้วก็เป็นเหล็กนะฮะก็จะมีอันที่เป็นอลูมิเนียมก็มีนะครับน้ำหนักก็จะเบา
อ๋อ
อะไรแพงกว่ากันครับเหล็กกับ
แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอลูมิเนียมแพงกว่า
อลูมิเนียมแพงกว่า
แพงที่วัสดุ
อืม
อ่า
แล้วก็การทำใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดเป็น option อย่างนี้เลยมีกระเป๋าข้างด้วยเนี่ยรวมเนี่ยเท่าไหร่
กระเป๋าอันนี้มันใบใบหนึ่งสี่พันห้าครับแค่นั้นเอง
คารวะครับเฮีย flatbed เฮียสวยมากครับ
อืม
อ๋อขอบคุณมากครับ
สวย
ผมดูอยู่ใน Facebook ของเฮียสวยเลย
ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับ
อืม
สวยเลยเอาละเข้าสู่ของที่คิดว่าแพงกว่า
ขอบคุณครับ
flatbed อ่ะ
เฮ้ยอะไรก็จะมีว่ะ
ไอตัวนี้เป็น accessory
อ่า
อ่าแล้วแต่เราอันนี้ก็ให้ให้ดูว่าเราสามารถบรรทุกของได้อะไรได้แค่นั้นเอง
นี่คือถังน้ำแข็งเหรอครับเฮีย
ลังเก็บของเป็นลังอเนกประสงค์
แล้วเก็บของ
ก็ข้างบนวางแก้วได้
วางแก้วได้
วางได้วางได้ครับ
ออฟโรดต้องทำให้ทุกอย่าง
แต่จริงๆมันมันไม่สามารถเก็บความเย็นได้แค่นั้นเองแต่แค่วางได้
อืม
หลังนี้กี่บาทเนี่ย
ลังนี้ไม่แพงมากฮะหกพันหกร้อยมันก็จะแน่นหนาฮะมันก็จะมีความอันนี้ของมันอยู่เหมือนกัน
โอ
อ่าอ่า
มันจะดูอ่ามันอย่างนี้ฮะก็ก็เก็บของเก็บของ
้ อุ้ย โกโก้ต้องมีว่ะหกพัน
เฮียไปแฟชั่น
นะ
ครับ
จอดไม่ได้นะครับ
กลับมาทีลัง
<laughs>
กลับมาลังหายนะครับ
หาย
มันไปไหนไม่ได้อะรถคันนี้ฮะไปแต่ผมต้องอยู่ด้วยอย่างเงี้ยถังน้ำมันสำรองเงี้ยมันยกได้เลยอ่ะ
เออ เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นป่ะ
เออ
อ้าว
เนี่ยยกได้เลยอ่ะ
เออ
มันไปไหนไม่ได้แล้วจริงๆมันต้องมีตัวล็อกนะแต่ว่า
นี่มันจะมีเชือกล็อกของหูเออ
ใช่มันต้องมีมันต้องมีล็อกแล้วก็มีกุญแจล็อกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เพื่อให้มันทำงานง่าย
เออ สามถังเท่าไหร่ครับเฮีย
เราต้องยก
ๆใบนี้ไม่แพงนะเป็นของโปรควิปของของออสเตรเลียใบหนึ่งพันสองเอง
พันสอง
พันสองร้อยบาทไม่แพงครับ
ซื้อที่ไหนเฮีย
ก็สั่งที่นี่แหละครับซื้อที่นี่แหละครับ
นั่นแน่
ดูซื้อบ้างเว้ย
เรามีขาย
นั่นแน่
เอาไว้หลังรถบ้างประเทศไว้เอาไว้หลังรถบ้างเท่ไว้
ไม่ได้แพงฮะ แล้วก็ผมลองใช้ดูรถที่ผมลุยจริงๆอ่ะใช้งานมา ห้าหก ปีสีมันก็ไม่ซีดไงมันมันดีตรงนี้ใช่ครับ
เอาเหรอครับ สกีบกครับเฮีย
สกีโบกครับเอาไว้
ตัวนี้มันมันจริงๆอ่ะเขาเรียก
ตกลมตกอะไร
recovery board
อ่า
อ่าฮะ
recovery board เนี่ยปัจจุบัน
แผ่นช่วยเหลือ
มันจะมีหลายแบรนด์แล้วล่ะนะครับที่มาที่ไปมันแบรนด์เริ่มต้นมันก็มาจาก Max Tag ของออสเตรเลียปัจจุบันนี้เยอะโดยอันนี้เป็นของ
ครับ
X-Blue นะครับก็ตัวนี้ไม่แพงมากชุดหนึ่งประมาณสัก หกพัน ถือว่าไม่แพงโอเครับได้คู่ละคู่ละ
คู่ละ
แล้วถ้าแบรนด์เนมเลยครับ
Max Tag นี่อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท
โอ้โห
คู่ละ
ที่ยกรถครับ High Lift
นี่น่าจะแพงแน่
High Lift High Lift นั้นเป็นของอเมริกาเป็นของของ
ยูเอสเอ
ใช่ครับ ห้าพัน บาท
อ้าว
ไม่แพงครับ ห้าพัน บาทครับ
ผมว่าสายกระบะต้องมีอย่างอย่างอย่างรถผมใช้ได้ไหมครับเฮีย
ผมคิดว่าแพง
ใช้ได้แต่ต้องมีจุดยกเขาเรียกว่าไอไอ High Lift Mounting มันต้องมีใช่ครับถ้าไปยกกันชนแบบอย่างนั้นมันอาจจะมีเสียหายที่รถ
ต้องทำ
อ๋อ
ได้ครับ เสียหายที่รถได้
เพราะการขับรถกระบะแบบนี้ พูดถึง Hilux Champ นะเวลาคุณยางแตกอ่ะ
ครับ
มีมีตัวแม่แรงที่เป็นปั๊มไฮดรอลิกตุ้มเล็กๆอยู่หลังรถอยู่หลังเบาะเห็นไหมครับ
อืม
ใช่ครับ
แต่ก่อนจะขึ้นถึงแชสซีได้แต่ถ้าคุณหาอิฐหาอะไรรองไม่ได้เนี่ย
ใช่ครับ ครับก็จะลำบาก
เหนื่อยนะ
ใช้เวลาเลยอ่ะ
เหนื่อยนะแต่ผมมีวิธีแก้ไข
อืม ยังไง
ผมพกบล็อกไฟฟ้า แล้วก็ใช้ตัว
แต่ผมพูดตรงๆนะสำหรับ Hilux Champ ไม่จำเป็นนะอุปกรณ์ตัวนี้หนักมาก
อืม
แล้วยางแตกยางอะไรเราก็รถเราวิ่งในเมืองอยู่แล้วไงไม่ได้มีปัญหาอะไร
อันนี้ติดไว้เท่
ครับ
กูอยากเท่เฮียรู้ได้ไงกูอยากกูกูก็อยากเท่เฮียขวางกูอีกแล้ว
ใส่ให้มัน
<laughs> เอาอยากเท่ก็ซื้อ
กูอยากเท่อะเฮีย
อัน
ห้าพัน
ขวาง
นี้ใส่เพื่อความเพื่อความอันนี้เฉยๆฮะ
เองเพื่อน เออ
นี่อันนี้กล่องกล่องที่ว่าเมื่อกี้นะครับ
ห้าพันบาท
อ๋อนี่นี่นี่ด้านข้าง
ก็เราเก็บของพอดีผมจะเก็บอะไรข้างในไว้อย่างนี้ ครับแล้วแต่เราเลยว่าเราจะอะไรยังไงแบบไหน
อ๋อ บล็อกละสี่พันห้า
ครับใช่ครับ
ขอคารวะเฮียจากใจจริงอ่ะภายใน standard อ่ะ
ครับ คุณครับ
นี่ภายใน standard
ภายใน standard ที่ไม่ standard ก็มีพื้น
ใช่ครับข้างในไม่ค่อยได้เน้นอะไรเพราะเราเราไม่ค่อยได้เป็นสายแบบตกแต่งสวยงาม
อืม แผ่นอลูมิเนียม
เฮียเปลี่ยนเบาะใช่ไหมครับ
อันนี้เบาะก็ใช้ของ Revo ครับ
อ่า
แล้วก็มาหุ้มใหม่แค่นั้นเอง
เป็นรีโวสี่ประตู
อ่าใช่ครับแล้ว
เป็นไม่ใช่สี่ประตูเป็นพวก cab เป็นพวก
อืม
อ่าใช่ใช่ครับแล้วก็แล้วก็หุ้มใหม่แค่นั้นเองก็เบาะผ้าอาจจะไม่นิยมฮะ
cab อ่าสี่ประตู อ่า ข้อดีของมันก็คือมันนั่งสบายกว่าเบาะหัวเดี่ยว
อืม
ข้อเสียของมันก็คือมันหนา
มันหนาหน่อย
พอมันหนาเนี่ยมันมันเอนได้ไม่เยอะ
อ่าฮะ
ได้น้อย
ถ้าเป็นคนตัวเล็กอย่างเฮียนิรันดร์อย่างพิเชษอย่างอัพสบาย
ได้ ได้ได้ได้
อ่า
อย่างผมไม่ได้
ครับแน่นไป
อ่า
แน่น
แน่น
แน่นไป
ผมผมก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นเบาะเดิมของมัน
อ่า
ครับครับ
เฮียเชื่อไหมผมเคยใส่เบาะเรคาโล
อ๋อฮะครับ
เต็มระบบพารากราฟรางแท้ตรงรุ่นใส่
เข้าไปปุ๊บแน่นเลยขยับ
สามวันถอดออกเลยครับ
ขยับไม่ออก
เลิกใส่เบาะเดิม
จริงๆเบาะเดิมมันก็ถามว่ามันก็โอเคนะผมว่าโอเคอยู่เพียงแต่ว่าเราอาจจะมีปัญหาเวลาเราวิ่งใช้งานแบบทางไกลหรือว่าวิ่งวิ่งทั้งวันมันก็จะเมื่อย
เมื่อย เมื่อย
อือหือ
หน่อยมันไม่รับแบบนี้
เมื่อย ไอ้นี่มันรับกว่าแ
ใช่ครับ
อืม
ต่แต่ผมกำลังคิดค้นอยู่ว่าถ้าซื้อไอ้นี่มาแล้วสามารถผ่าหลังให้มันหายไปได้ไหม
ผมคิดว่าร้านเบาะทำได้นะ
เออให้มันบางที่สุดอ่ะ
ให้มันบางลง
ใช่ครับผมว่าร้านเบาะทำได้ใช่ครับ
เออ เออแต่เข้ามาข้างในนะสิ่งที่เฮียจำเป็นผมชอบเฮียมากแกดเจิต
ใช่
ผมนี่สายนี่เลยไฟ
ใช่ครับใช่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 
ไฟฉายมีที่ มีเมาส์เอาไว้
อืม
ใช่ครับ
กึ๊บเลย
ถ้าโดยปกติตรงนี้เนี่ยหลายคันก็จะชอบทำไปที่ที่โหนขึ้น
ที่โหน
ก็โอเคก็ดูเป็นมาตรฐานดีแต่ผมแนวนี้ผมชอบแบบนี้
ไอ้ฝั่งนี้เป็นทุบกระจกสำคัญออฟโรดเวลาลุยน้ำ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
จมละ
อ่า
ปิดกระจกละหรือเกิดอุบัติเหตุ
ใช่ครับ
เชื่อไหม
ไฟฟ้าเปิดไม่ออกกดไม่ลง
พูดกันไม่รู้กี่ครั้ง พวกเราอะมี
ใช่
เฮียมี
ครับ
ผมแฟนผมผมก็บังคับนะ
อ๋อจำเป็น
แต่แต่แต่สิ่งหนึ่งผมจะไปซื้อกระจกเฮีย ไปซื้อกระจกตามเชียงกงอะ
อืม ครับ
บานสองสามร้อยหรือ
อืม
ครับ
บางทีห้าสิบบาทที่มันเศษเศษเดียว ผู้หญิงเขาไม่เคยเคาะเฮีย
นะฮะ
ผมเอาไอ้เนี้ย
ให้ลอง
ให้แฟนเคาะ
อืม
ลองก่อน
เขาจะได้กล้า
ใช่ครับ
พอเขาเคาะเขารู้แล้วอ๋อมันโป๊ะแล้วมันเป็นอย่างนี้
ความรู้สึกนี้
อ่า
อ่าความรู้สึกนี้
มันถึงจะแตก
เขาจะจำละครั้งเดียว
ใช่ครับใช่ครับ
จำเลย
ใช่ครับ
แล้วเวลาเขาเกิดอุบัติเหตุจริงๆเขาจะรู้ละไอ้นี่อยู่ไหนแล้วมันต้องเคาะยังไง
ครับ
อืม
เอาละ
สุดยอดคันนี้
ครับ
คันนี้ไปรวมราคากันเอาสำหรับเจ้า Hilux Champ คันนี้
โอเค ครับ ครับ
อือหือ
ฝากท่านผู้ชมที่จะออกรถขนส่งรถบรรทุก
ครับ
รถอะไรก็แล้วแต่ เอามาทำมาหากิน
ครับ
อืม
เอามาแต่งหรือเอาอะไรมา
ครับ ครับ
ฝาก Hilux Champ เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเราพาไปดูหลากหลายแนวแล้วและนี่คืออีกหนึ่งแนวที่ผมชอบ
ใช่ ใช่
วัยรุ่นอย่าดูถูกรถออฟโรด
ครับ
ฟังกูให้ดี แต่งออฟโรดแพงกว่าแต่งรถซิ่งเยอะ
<laughs> แพ้กว่า เยอะ
<laughs>
เออเพราะฉะนั้นอย่าไปขู่เขาโอ้ยแต่งทรงลุงนี่หว่าลุงมีตังค์ครับ
เออ โอ้โห ใช่ครับไฟดวงนึงก็เท่าไหร่แล้ว
ลุงแพงทุกชิ้นเพราะฉะนั้นใครจะแต่งแล้วเรามีตัวอย่างให้ดูเป็น
ใช่
reference แต่งเตี้ยก็มีหนุ่มเม้ง
ใช่ ใช่
แต่งแบบ on road ก็มีแบบบางแสนช็อปใช่ไหมอ่า
ใช่
ครับครับ
มันเรามีแบบให้ดูแล้วเพราะฉะนั้นก็ชอบแบบไหน
อือฮึ แต่งแบบนั้น
ลองศึกษาดูเอารถไปแต่งหรือจะทำมาหากิน
อืม
ก็สบายเพราะรถราคาถูก
ถูกต้อง
แต่งสวยราคาประหยัด สบายสบายถ้าเป็นรถอื่นโหจ่ายเหนื่อยเลย
ถูกครับ อืม
แต่ Hilux Champ ไม่จ่าย
ผ่อนสบายกระเป๋า
ถูกต้องถูกต้องมาแล้วฝากเอาไว้ด้วยแล้วใครชอบแนวนี้ Safari
สี่คูณสี่
สี่คูณสี่มาหาได้อยู่ตรงไหนครับเนี่ยซอยนี้เขาเรียกว่า
สี่คูณสี่
รามอินทราร้อยเก้า
รามอินทราร้อยเก้า
หรือพญาสุเรนครับ
โอ้
ถนนพญาสุเรน
เออรู้จักเปล่ารามอินทรารู้จักเปล่า
ใกล้ๆแฟชั่นไอแลนด์
เฮียดีที่สุดเลยเฮียดีทุกอย่างแต่เฮียไม่ดีตรงเฮียอยู่แถวพวก
ทำเลไม่ดีเหรอฮะ
อยู่แถวพวกคูบอลเนี่ย
โอ้โหเออดีนะ
ผม ผมผมไม่ค่อยชอบ
แสดงว่ามีคดีเก่า
<laughs> เขาเป็นคนปากเกร็ดไงปากเกร็ดไงเฮีย
อ๋อ
ฝากมาที่นี่ด้วยนะครับ Facebook มีเดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่าง
ครับครับมีครับมีครับ
ครับ
เข้าไปได้เพจเฮียมีอัปเดตตลอด
ได้ครับ
มีของแต่งตลอด
ใช่
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งเฮียผมอยากให้เฮียเพิ่มมากกว่าผมศึกษาเพจเฮียแล้ว
ครับ ครับ
เฮียไม่ถ่ายของเล่นในห้องลงบ้างเลย
อ๋อ
เฮียต้องถ่ายของเล่นในห้องลงบ้าง
เออ
ครับครับ
คนอย่างผมจะเฮ้ยโอ้ยมีนี่เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้
เออ
คือมันเป็นอย่างนี้ต้องต้องย้อนกลับไปนิดนึงว่าผมเนี่ยทำธุรกิจมานานแล้วก็ก่อนที่จะทำธุรกิจผมก็อยู่ในวงการรถยนต์มามาสิบปี
อืม
แล้วมาเปิดเนี่ยอันนี้ปีที่เข้าปีที่ยี่สิบสองแล้วสมัยนั้นก็ลงหนังสืออย่างเดียวแล้วก็โซเชียลเราก็ไม่เก่ง
ครับ
เพิ่งมาทำได้จริงๆไม่นานสักสองปีเองประมาณนั้นสองปีสามปีเอง
อืม
อือฮึ
แต่ว่าสิ่งที่เราฝากให้ก็คือประสบการณ์ที่เราทำมาแล้วก็รถต่างๆที่เราทำเนี่ยทุกคนมันก็เหมือนกับเราทำรถเราเอง
ครับ
ทุกคนก็กลายเป็นเพื่อนอ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้
อืม
อ่า
มากกว่าไม่ได้พ่อค้าจ๋าร้อยเปอร์เซ็นต์การทำมาหากินมันต้องเป็นปกติอยู่แล้วของคนนะครับแต่ว่าในส่วนหนึ่งเราก็ต้องคนชอบเล่นรถเหมือนกันนะครับคนเล่นรถแบบนี้เล่นรถแบบนั้นต่อให้รถซิ่งรถอะไรก็แล้วแต่มันก็เหมือนเพื่อนกัน
เออ เออ เอาล่ะเป็นตัวอย่าง สำหรับคนที่จะแต่ง Hilux Champ นะ หรือคนที่กำลังจะซื้อ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือ
อีกหนึ่งทางเลือก
อ่าขยี้ให้ท่านได้ซื้อเร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้
อืม ใช่
Hilux Champ ก็ไปติดต่อที่โชว์รูม
ตัดสินใจได้เลย
โตโยต้าทั่วประเทศไปดูได้เลยมีทุกแบบทุกอย่างนะครับแล้วคนที่คอมเมนต์มาบอกว่าโหอยากได้แต่รอรถนานจังของดีก็ต้องรอ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
อันนี้ต้องบอกตามตรงมันเป็นรอบการผลิตนะครับ
ใช่
ไม่ใช่แค่คุณรอตอนผมซื้อรีโวสี่ขอเนี่ย ผมรอหกเดือนนะครับ
รอ กว่าจะได้
อืม
กว่าจะได้ของดีมันต้องรอ
อืม
คนมันถามเยอะมากว่าไอ้รุ่นเนี้ยมันจะมีโอกาสที่จะมาเป็นสี่คูณสี่ไหมซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมตอบจนเดี๋ยวนี้ผมไม่ตอบแล้วเพราะว่าผมคิดว่ารถรุ่นนี้มันไม่ได้มาแนวนี้ไง
อ่า ไม่ได้มาแนวนี้
นะฮะใช่
ผมก็เลยบอกว่าไม่มีหรอกครับสี่คูณสี่อย่าไปรอเลยถ้าคุณชอบคุณก็เล่นได้ก็ขับทรงมันเฉยๆเหมือนทีรันเนอร์ใช่ครับประมาณนี้ก็ยังมีทุกวันนะครับที่คอมเมนต์บอกว่าต้องการสี่คูณสี่รอสี่คูณสี่
อืม เอาลุก อืม
เอาวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบคุณเฮียนิรันดร์ด้วย
ขอบคุณครับเฮียขอบคุณ
ครับครับ
นะครับขอบคุณสถานที่
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อีกครั้งนะครับซาฟารีโฟไบโฟพญา
สี่คูณสี่
ใช
สุเรน่นะครับวันนี้หมดเวลาพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรถบานปลายหวังว่าทุกคันที่เราถ่ายเป็นแรงบันดาลใจให้กับท่าน
ใช่ครับ
มีวันนี้มีวันหน้ามีเหมือนกันแต่ดูช่องเราเยอะๆเวลาแต่งจะได้ไม่อายคุยกับร้านรู้เรื่องคุยกับใครก็สนุก
อืม ถูก ถูก ศึกษาข้อมูลมาแล้ว
ถูกต้องวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ